เตรียมตัวรับมือ อากาศเปลี่ยนแปลงฉับพลันทั่วไทย ฝนกระหน่ำ หนาวลมแรง และอุณหภูมิลดฮวบ คุณรู้หรือไม่ว่าสภาพอากาศที่แปรปรวนนี้อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพและชีวิตประจำวันของคุณมากกว่าที่คิด มาอัปเดตข้อมูลสำคัญและเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นกันเถอะ ภาพรวมพยากรณ์อากาศประเทศไทย ระหว่างวันที่ 17 ถึง 23 ตุลาคม 2568 อ้างอิงข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ช่วงวันที่ 17 ถึง 20 ตุลาคม ภาคกลาง รวมกรุงเทพ และปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ เตรียมตัวรับมือกับฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักในบางพื้นที่ โดยเฉพาะภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ ต้องระวังเป็นพิเศษ เนื่องจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้กำลังพัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทย ประเทศไทย และทะเลอันดามัน ทะเลอันดามันและอ่าวไทย คลื่นลมแรงขึ้นโดยคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร และในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงเกิน 2 เมตร ชาวเรือควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ ช่วงวันที่ 21 ถึง 23 ตุลาคม ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เริ่มสัมผัสอากาศเย็นในช่วงเช้า และจะมีลมแรงอุณหภูมิ จะลดลงประมาณ 1-3 องศาเซลเซียส เตรียมเสื้อกันหนาวให้พร้อม ภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักในบางแห่ง โดยเฉพาะฝั่งตะวันออกที่อาจมีฝนตกหนักมากเป็นพิเศษ แต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจเพราะอะไรภาคใต้ถึงยังเจอฝนหนักขนาดนี้ อ่านต่อเพื่อหาคำตอบ สถานการณ์ลมและคลื่น อ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันตอนบนคลื่นลมจะแรงขึ้นคลื่นสูง 1-2 เมตร และมากกว่า 2 เมตร ในบริเวณฝนฟ้าคะนองส่วนอ่าวไทยตอนล่างและทะเลอันดามันตอนล่างคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร และมากกว่า 2 เมตร ในบริเวณฝนฟ้าคะนองชาวเรือต้องระมัดระวังอย่างมาก แต่เดี๋ยวก่อนแล้วทำไมคลื่นลมแต่ละที่ถึงไม่เท่ากัน นี่คือสิ่งที่หลายคนมองข้ามไป ปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อสภาพอากาศ ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมอ่าวไทย ประเทศไทย และทะเลอันดามัน ทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองในภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ ความกดอากาศสูงจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทย ตอนบนทำให้ภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มมีอากาศเย็นลง ร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนกลางทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนัก พายุดีเปรสชันในมหาสมุทรแปซิฟิก วันที่ 18 ถึง 20 ตุลาคมเศร้ามีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้น และคาดว่าจะเคลื่อนผ่านตอนบนของประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนจากนั้นจะเคลื่อนเข้าใกล้เกาะไหหลำประเทศจีน วันที่ 21 ถึง 22 ตุลาคม พายุนี้จะไม่เข้าประเทศไทย โดยตรงแต่จะส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนบางแห่ง และลมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังแรงขึ้น ข้อควรระวัง วันที่ 21 ถึง 23 ตุลาคม 2568 เศร้า ประชาชนในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ดูแลสุขภาพเนื่องจากอากาศเปลี่ยนแปลง ประชาชนในภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ชาวเรือในอ่าวไทยและทะเลอันดามัน เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วง พยากรณ์อากาศรายภาค วันที่ 17 ถึง 23 ตุลาคม 2568 เศร้า ภาคเหนือ 17 ถึง 20 ตุลาคม ฝนฟ้าคะนอง 20-40% ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 22 ถึง 26 องศาเซลเซียส สูงสุด 30-35 องศาเซลเซียส 21 ถึง 23 ตุลาคม อากาศเย็นตอนเช้าอุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียส มีฝนเล็กน้อย บางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 28-33 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 17-20 ตุลาคม ฝนฟ้าคะนอง 20-30% ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส 21-23 ตุลาคม อากาศเย็นตอนเช้าลมแรงอุณหภูมิลดลง 1-3 องศาเซลเซียส มีฝนเล็กน้อย บางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 19-23 องศาเซลเซียส สูงสุด 27-32 องศาเซลเซียส ภาคกลาง 17-20 ตุลาคม ฝนฟ้าคะนอง 40-60% ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งตอนล่างของภาค 19-20 ตุลาคม 21-23 ตุลาคม มีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 30-36 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก 17-20 ตุลาคม ฝนฟ้าคะนอง 40-60% ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่ง 19-20 ตุลาคม ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณฝนฟ้าคะนองสูงกว่า 2 เมตร 21-23 ตุลาคม มีฝนเล็กน้อยบางแห่งลมแรงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 29-35 องศาเซลเซียส ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกเศร้า ฝนฟ้าคะนอง 60-80% ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งตลอดช่วงฝนตกหนักมากบางพื้นที่ตอนล่างของภาค 22-23 ตุลาคม อุณหภูมิต่ำสุด 21-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 29-34 องศาเซลเซียส 17-20 ตุลาคม ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณฝนฟ้าคะนองสูงกว่า 2 เมตร 21-23 ตุลาคม ตั้งแต่ชุมพรขึ้นมาทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณฝนฟ้าคะนองสูงกว่า 2 เมตร ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณฝนฟ้าคะนองสูงกว่า 2 เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันตกเศร้า ฝนฟ้าคะนอง 60-70% ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งตลอดช่วงอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 29-35 องศาเซลเซียส 17-20 ตุลาคม ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณฝนฟ้าคะนองสูงกว่า 2 เมตร 21-23 ตุลาคม ตั้งแต่พังงาขึ้นมาทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณฝนฟ้าคะนองสูงกว่า 2 เมตร ตั้งแต่ภูเก็ตลงไปทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณฝนฟ้าคะนองสูงกว่า 2 เมตร กรุงเทพและปริมณฑล 17-20 ตุลาคม ฝนฟ้าคะนอง 40-60% ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่ง 19-20 ตุลาคม 21-23 ตุลาคม มีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-36 องศาเซลเซียส คำถามชวนคิด คุณคิดว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของคุณอย่างไรบ้าง และคุณมีวิธีการรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้อย่างไร มาร่วมแชร์ความคิดเห็นและประสบการณ์ของคุณในช่องคอมเมนต์กันได้เลย